ศีลเนี่ยมันเนื้อกว่าท่านเขาใจบอกสมาธิเนื้อกว่าศินเพื่อมันชิล้างบาปถ้าว่าเจ้าบริษัทสมาธิจะสิล้างบาปได้อย่างไรเพราะว่าสินมันเสื่อมออกจากจิตจากใจสมาธิมันก็บอกเกิดเขาใจบอกหากเอาสมาธิเนี่ยมาล้างมันเนื้อกว่าท่านเนื้อกว่าศิลมัน เกิดจิตร่วมเป็นสมาธิข้าเจบอกให้มันเกิดสติให้มันเกิดวีปัสนาคือเกิดปัญญาเจ้าต้องตั้งใจเห็นศาสนาพุทธเฮานี่เรื่องจิตอย่างเดียวข้าเจบอกเกิดแก่เจ็บตายอยู่ที่จิตสิงลงนรกก็ย้อนจิตข้าจิตขาวปองใสมันก็ไปส,สู่สุคติข้าเจบอก ลลางจิตให้ขาวสะอาดแต่สิเอาอยัางหลังจิตไปทำแก่คันบอสมาธิหลังโบมีสิ่งอื่นหลังจิตได้นอกจากคุณงามความดีท่านศินภาวนาภาวนาในเหตุจิตมันร่วมร่วมให้เกิดสติเกิดวิปัสสนาและเกิดปัญญาและจะเจอแสงสว่างแห่งธรรมจิตใจทึงจะโปอองใสเข้าใจอกถ้าพวกเจ้ามั่ง เอ็ดลินลินัวในยุคนี้สิ่นหนมันเสื่อมออกจากจิตใจของคนมันถึงกลายเป็นเปรตเป็นม่านเขาจบอกยิดมันต่ำเขาจะอยู่บยิตมันต่ำปุ๊บ,บแอนไปใส่พวกเจ้าไ่ต้องบอกถึงเนาะไต้องไปอิจซาเขาไ่ต้องไปตาหลอดไ่ต้องไปย่านเขาลืนในจิตมันต่ำพวกนี้เขาจะบอกยกจิตตัวเองให้มันสูงขึงคค้นอุเปขา แผ่เมตตาทำจิตใจเป็นสมถิให้มันรวมศาส,สนาพุทธมันเกี่ยวกับจิตเรื่องจิตโดยเฉพาะลุ่นล้วนเลยร่างกายธาตุสีนาดนั้นเป็นแค่เพื่อให้มันไปได้หอดฟังก็จะบอกเมื่อไปฝังร่างกายมันไม่ได้เข่าไปได้เดมันไปได้จิตโดยเฉพาะเขาจะบอกจิตมันคงอยู่หมื่นปีพันปีมันบมีมือสิ้นสุดถ้าเจ้า่ล่างจิตเข้าไปสู่นิพพานมันถึงจะไปได้เขาจะบอก เพราะจิตนี่โดยเฉพาะในจิตุล้วนทั้งนั้นเลยที่พึกเฮาพึกนี่พึกให้จิตมันใจมันสูงขึ้นให้มันละให้ทัดราคาโทสะโมหะความอิสฉาพาบาทมันละออกได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จิตมันก็เบ้าบ้างออกจากกิเลสได้ออกจากกิเลสได้มันกับผ่องใสมันกับขาวจิตมันก็สูงมันก็ไปสู่สุกติเราจะบอกถ้าจิตผู้ใดยังมีอาฆาตพยาบาทยันลืนยันเหลือ โทสะโมหะมันจิตวุนั้นมันต่ำก็จะบอกมันต่ำมันไปใสสุดท้ายมากก็ไปสู่อาบายสุนโลกผู้อื่นเขต้องไปสนใจเขาเขาจะเป็นได้กระสางเขาจะหลินจะได้รกระสางเขาเบิ่งจิตนี่มันคิดปุ๊บเขาหู้จักมันคิดปุ๊บเขาไ่ต้องไปรุงแตง่งคัดรุงแต่งปุ๊บเขาลงกรรมทันทีเลยกรรมเกิดเลยก็จะบอก เราคิดกิามันพูดจักว่ามันคิดซื่อคุูจักมันคิดปุ๊บนะอนิจังบ่เทียงตัดด้วยคําอนิจังตัดปุ๊บเฮาบ่บปุงแตงเฮาบ่บบาปแค่คิดซื่อได้ขับปุงแตงปุ๊บโอ้ยไปซอยซ้าเติมมันแม่เรียบร้อยเป็นกรรมเลยก็จะบอกแค่คิดก็เป็นกรรมเป็นบาปก็ณเจะบอกพะฉะนั้นเฮาพึกสมาธิให้มันเกิดสติมันคิดมาปุ๊บโอ้ยบอเทียงอนิจังตัดปุ๊บมีเกิดดับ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 ก็เห็นปุ๊บมันดับปุ๊บ ตาเบิดมันมันก็เกิดเข้าใจบอกเพราะฉะนั้นเขาพึกสมาธิให้มันเกิดสติเกิดปัญญาเขาพิจารณาตลอดเบียบเสมือนนักเรียนหนังสือนี่เขาต้องปรุงแต่งใช้ตัวนั้นตัวนี้เข้าใจบอกใส่ไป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 เกิดสติเกิดปัญญาตัวนังมันจะผ่องขึ้นมันจะสูงขึ้นสูงจิตมันจะเป็นชนซ้อนคนเองเข้าใจบอกถ้าจิตมันพึกดีแล้ว